นี่ไงขอยทมอยู่นี่ มี นี่ไปเลยไม่ต้องไปมทบใช่ไหม
ให้ลาออกตามโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ของกระทรวงกลาโหม ตามมติคณะกรรมการข้าราชการทหาร ประจำปีงบประมาณ 2568
อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบัน กองทัพยังคงต้องพัฒนาต่อไป เพื่อให้มีความเข้มแข็งและความมั่นคง ของชาติต่อไปเหล่าทหารปืนใหญ่ และกองทัพ ในทุกๆด้าน อย่างเต็มกำลังความสามารถ <coughs> พวกกระผมขอขอบคุณด้วยความจริงใจกองทัพบก และผู้บัญชา ในการจัดให้มีพิธีอำลาชีวิตราชการ และเชิดชูเกียรติ ให้พวกกระผมในวันนี้ พวกกระผม ถือว่าเป็นสิ่งที่มีค่า และความสุข มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง ครับ
เพื่อนนายทหารและผู้ร่วมพิธีที่รักทุกท่าน ในวาระที่นายทหารสัญญาบัตร จะเกษียณอายุราชการและลาออกตามโครงการ เกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ประจำหน้าที่ต่อไปจากรุ่นของเรานะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีมาโดยตลอด และในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เดชะพระบารมีเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยและสำลิดผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ สวัสดี
เข้ามารับราชการจนถึงปัจจุบันนี้ พวกผมได้ปฏิบัติราชการ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเททั้งกายสติปัญญาพร้อมด้วย
ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกทั้งหมดตรง ยกอก อึบ
ต่อเนื่อง การที่หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกจะสามารถดำรงอยู่ได้ อย่างมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เป็นที่ยอมรับเชื่อถือตลอดมานั้น ส่วนหนึ่งเกิดมาจาก ผล จากการที่ ท่านทั้งหลาย ได้ปฏิบัติภารกิจทุกด้านอย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความเสียสละ ความวิริยะอุตสาหะ และยึดมั่นในปณิธานแน่วแน่ ที่จะพัฒนาหน่วยให้มีศักยภาพ ในการปกป้องประเทศชาติ ค้ำจุนราชบัลลังก์และเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ทุกท่านจึงเป็นแบบฉบับของทหารอาชีพ ที่มั่นคงในอุดมการณ์ ตลอดจนเป็นกำลังสำคัญ ที่ขับเคลื่อนหน่วยให้พัฒนาในทุกมิติ อยู่ได้มาจนถึงวันเกษียณน่ะ นะแล้วก็มาถึงขนาดนี้ได้มันนะ เลยรักษาสุขภาพนะแต่ละคนอ่ะที่มาได้เนี่ยถือว่าแข็งแรงแล้วล่ะเพราะเราดูที่คนมาไม่ไหวที่ทหารของชาติได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสมศักดิ์ศรี ดังคำกล่าวที่ว่า เทิดทูนสถาบันป้องกันน่านฟ้า วินัยเก่งกล้าฉายาสุภาพบุรุษ ขอให้ระลึกเสมอว่า ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ได้สั่งสมมา ตลอดระยะเวลารับราชการของทุกท่าน จะเป็นสิ่งที่มีค่ายิ่ง สำหรับกำลังพลรุ่นหลัง ที่จะได้ยึดถือดำเนินรอยตามในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม และประเทศชาติต่อไป ใน
มันอยู่ตรงกลางอ่ะอยู่ตรงกลาง จัดไปโอ้สวัสดีพี่ มา จัดไป
เสร็จเลยนะ
ล้วน อยู่ตรงนั้นหน่อยมาตรงกลางอ่ะ
เลี้ยวหนีกันเฉย
ตรงกลางเลยตรงกลางอยู่ตรงกลาง โอเค โอเค
ผมไม่ได้ดอกไม้นะ
พี่ดียินดีด้วยครับ หนึ่งสองเอาเลยครับ
ครับ
โอ้
โอ้ย
เลย
โชคชัยอ๋อ ที่ไปปลูกมัน
ดี